จุดข้างบนมาเร็ว
ฮะเดี๋ยวรออีกคนมาก่อนนะ
เอาเรามี อ้าวมีคนเหรอ
จูงเหมือนกันเลย
โอ้ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวตอนเนี้ย เอ๊ะใครยังไม่เคยไม่เคยขึ้นบ้างเคยเคยแล้วเนาะ มีใครไม่เคยมั้ย
ยัง
ไม่เคยมาเลยผมอ่ะ
สองสองท่านโอเค
พี่พี่ Pitsanu นุสองอ่ะ
เคยแล้ว
นิ้วสองยัง
อ๋อยังไม่เคยเหรอ
ยังไม่เคยผมพาไปวันนั้นลงไปไปหมู่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวใครบรรยายดีอะจะเจออะไรบ้าง
ไม่ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรครับง่ายๆมีแต่ทางอย่างเดียว
ไม่มีอะไรเลย มีมีแต่ทาง โอ้ยไหลแล้ว
สบายสบาย ไม่ต้องรีบร้อน อย่าบอกว่าเมื่อกี้แค่
พี่แมนพี่แมนพี่แมน
เมื่อกี้แค่วอร์มใช่ไหม
พี่แมนพี่แมนนั่งแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้ของจริง
ผมต้องจูง
ของจริงอยู่ข้างบน
พี่แมนเคยมายังครับ
ฮะ
เคยมายังครับ
ไม่เคยเลย
อาอยู่แถวหนองแหนไม่เหรอ
เออก็ผมเพิ่งจะมีรถเนี่ย
เอาเหรอฮะ
อ๋อ
อือฮึ
อุ้ยตายแล้ว
เพิ่งขี่ได้อาทิตย์นึงได้มั้ง
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพี่ดูคนนี้แน่คนหมวกแดงเนี่ย
<laughs> ลมเป็นตัวอย่างนะ
รับผิดชอบ แล้วให้ผมผมอยู่คนเดียวเดี๋ยวผมก็หันลงแล้วพูดถึงก็มาไม่ถูกว่าไม่รู้ไป
ครับ
เออ
ไหน
ไปเดี๋ยว
มีมีแต่ธรรมชาติที่มีมีไก่มี
ค่อยๆไปครับ
เขาว่าโหดหมายถึงถ้ามันชันกว่านี้ก็คือที่จะไปเนินสี่ห้าเนี่ยเนิน
ฆ่าเชื้อก่อนไหม
V
นั่นดี
มันจะเป็น V curve V curve ไงลงแล้วขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นิดเดียวเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลอีกงามเลย
แต่นั้นมันระยะสั้น แต่อันเนี้ยอันนี้คือโหดในแง่ระยะยาว แต่ถ้าขึ้นขึ้นนี่ได้ก็โอเคแล้ว
ไม่โหดพี่นุกก็
ฮะ
ชิวชิว
ไม่โหด
ครับทุกทีนะจะขึ้นหน้าวัดก่อนแล้วก็ลงแล้วมาขึ้นนี่อีก
กัปตันบอกชิวชิว ชิวทุกวันเลยอ่ะ
ชิวทุกวันใช่ไหม
พี่แอดก็บอกสบายสบายเหงื่อไม่ออก
ใคร ใครขึ้นประจำ
หน้าน้ำมูกน้ำมูกออก
กล้ามเนื้อมันเข้าที่เข้าทางแล้วไง
น้ำมูกออกแทน
<laughs>
น้ำหูน้ำตาเลย
ประมาณนั้น
ไปเต็มตัว
จะไปตรงนนบีเลยใช่ไหม
ครับ
นนวี
อ่า
ไปตั้งกล้องนนวีเอาเอาช่างภาพก่อนดิ
จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง
นี่อันนี้คือถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ชั่วโมง
ตอนนี้ตั้งวิดีโออยู่ ชั่วโมงหนึ่ง
พี่พี่เอาพี่เอาเรียงแถวให้สวยเลยดิ
เอาแบบไหน
ทำ background อ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
background เอาถ่ายรูปใช่ไหม
อันนี้ทั้งคนพี่พิชิต ครับรูปรูป
อ่าได้ได้
พี่พิชิตของนี่หน่อยผมทำ background หลังเรา
background หลัง
หลังโปรไฟล์
สวัสดีครับคุณแอดนี่อ่าเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
สวัสดีครับวันนี้สามรอบผ่านครับ
สามรอบผ่านสุดยอดบรรยากาศเป็นไงบ้างครับห้องวี
ครับ ง่ายง่ายชิวๆครับ
เดี๋ยวงี้
เหงื่อไม่ออกครับ
ง่ายเนาะ ยังยังไม่ออก
พี่แอดครับไม่ผม
อ๋อคุณดอนนะว่าไงวันนี้
ผมน้ำมูกออกครับ เหงื่อไม่ออกน้ำมูกออก
<laughs> เป็นไงครับสมาชิกกัปตัน
เหนื่อยตามปกติครับ
เหงื่อตามปกตินี่
ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน
ระหว่างรอเป็นไงครับคุณนุครั้งแรก
ครับครั้งแรกครับ สุดยอดเลยครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้เราบันทึกวิ
มันไม่เหนื่อยได้แต่หอบ
ใครจะหอบ เราบันทึกวิดีโออยู่ตอนนี้รอรอรอฟิล์มสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครั้งแรก
ครับ น้องใหม่ครับพี่
พาผมมาทำอะไรนี่
แทบช็อกเหมือนกันครับสุดยอด
เนินวีเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเนินวี
โอ้ยอมยอมครับ
สุดยอด เดี๋ยวรอตัดต่อ เอาละครับ เฮ้ยเฮ้ย
เออเสร็จจริงเลย
เอาใหม่ ภาพไม่สวย แก้ตัวแก้ตัวคุณรู้นะเชิญเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่ง พร้อมยัง อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ <laughs> มาแล้วครับ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่โอเคเปล่าแก้ตัวใหม่ <laughs> เดี๋ยวหลบแป๊บนึงหลบทางหลบทาง นี่ตัวจริงไปแล้ว คนแรก นี่ แต่ตัวใหม่
รู้สึกเก่งๆยังไงครับคนเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด นี่คนแรกคนแรก
กดไว้กดไว้กดไว้
กดไว้กดไว้กดไว้โอ้โห
เยี่ยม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 
มาแล้วครับ อีกนิดนึง แหมไม่เป็นไร รู้จังหวะ
จังหวะเสีย
จังหวะเสีย มาเลยครับ พร้อม เอา
อัดขึ้นไปอย่างแรงเลยพี่
โอ้
แต่ก่อนเดี๋ยว
ได้ได้ได้เราต้องซูมต้องซูมกล้องซูม โอ้โห
อันนั้นมันจะดึงไม่ได้ติด
กล้องเราซูมเลย
มีมีไม่ไม่มีเลย
เออถ้ากระตุก
L L L เล็กๆลองงัดไหม
ซ่อมสองที่ นี่เห็นไหม
กล้องมัน
พี่หมุนหมุนจาน
โอเคนะ
หมุนจานเลย ติดอยู่ไหม อ่า หมุน
ตรงตรงช่อง
อ่า
แรง
ตกไหม
ตกใหม่ตกใหม่
ก็เป็นตัวเนี่ย
แล้วเข้าสวิตช์หรือเปล่า
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ซ่อมได้ เบิร์ดบอกซ่อมได้ ใส่เกียร์อะไรใส่เกียร์อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องกระตุกนะ
ดันเกียร์ลง มีคุณไอ้คนเดียวนิ่มหมดเลยวันนี้
ผมยกแรกขึ้นเลยสบายผิวเลย
โซ่โซ่อยู่นี่เดี๋ยว โซ่อยู่นี่ โซ่โซ่
ได้แล้ว
มองไม่เห็น ให้มันเข้าที่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
แต่นิดเดียว
เนินนี้พิชิตใจ มอไซค์วิบากมายังคิดลำบากเลยนะ ไม่ได้ปั่นล้มนะเข็นล้ม เก็บไปหมดแล้วข้างหลังเนี่ย จิ๊บจิ๊บ นี่เขาเรียกว่าเนินเข็นใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กินแรงกินแรง
กินแรง ขนาดเข็นยังเหนื่อยเลย
สมาชิกเยอะวันนี้
เออ
มีฮาภาษา
ภาษาเขา
สายเขา ขาอ่อนขาแข็งกันไป
อืม ต้องคว้าไปจักรยานคู่ใจ เข็นขึ้นไปครับ ไป
นี่แหละเขา มาเที่ยวเขาจริงเลยนะ
ใช่
มันไม่ยอมไปนะเนี่ย
รถปั่นลงด้วยเหรอพี่ โอ้ฆ่าตัวตายชัด ผ่านทุกคนเลย เข็น สุดๆ
เจ็ดกันไปเต็มแถวผมว่า
เราก็นึกว่าไปเหมือนวันนั้น
ไกลเหลือเกิน
เร็วเร็วเร็ว จะแซงแล้ว
เข็นเสร็จ
ยอด นี่อายุมากสุดแล้วห้าสิบห้าสุดแข็งแรง ปัง
ไม่ใช่สายเข็นนะ เข็นเท้าสายบ่ายเย็นเลยว่ะเส้นนี้ว่ะ
นี่ครับ สวัสดีครับสมาชิกใหม่ไม่
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเอาเรื่องครับ
โอ้
สุดยอดไหม
ไม่เคยขึ้นมาเลยอ่ะ
ที่สุดที่สุด
เย็นนะ
<laughs> แหมต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างคุ้มเลยครับวันนี้
คุ้มคุ้มคุ้มครับ
สมาชิกทุกคนมากี่คนสิบทีมรุดโอเคไหมให้สอง
ครั้งที่สองครับ สุดยอด
<laughs> อุปกรณ์พร้อมถุงมือเนี่ย
พร้อมหมดทุกอย่าง รู้มือกันเลย